วิธีทำจุดเช็คอินง่ายๆนะคะ ที่นำภาพมาให้ดูนี่เป็นงานเกษียณนะคะ ซึ่งการทำจุดเช็คอินของเรานี่ก็ไม่ยากค่ะ เราจะใช้ผ้าขาวม้าในการจัดทำงานเกษียณแต่ละครั้งพลาดไม่ได้เลยค่ะ สำหรับจุดเช็คอินเล็กๆ เป็นมุมที่น่ารักไว้สำหรับการถ่ายภาพค่ะ นี่ค่ะขั้นตอนการทำของเรานะคะ ก็จะมีดอกไม้ เราก็จะมาช่วยกันจัดใส่ โอเอซิส นะคะ เป็นดอกไม้ยางซึ่งของหน่วยงานเรานี่จะมีไว้เป็นประจำในการจัดนะคะ นี่เลยค่ะขั้นตอนการทำก็เพียงแค่เรานำไม้ไผ่ก็ประมาณสัก ยี่สิบ เส้นนะคะ มาตีห่างๆ เป็นสี่เหลี่ยมให้ตั้งได้ แล้วก็ใช้ผ้าขาวม้าทำเป็นพื้นหลังค่ะ อีกผืนหนึ่งก็จับเป็นกลีบเป็นดอกไม้นะคะ โดยเราใช้พัดค่ะในการทำดอกง่ายมากค่ะ นี่แหละค่ะ มัดผ้าขาวม้าติดกับใบพัดนะคะ ก็จะเป็นรูปดอกไม้ได้นะคะ ก็ช่วยกันทำคนละนิดละหน่อยค่ะ ทับไปที่ผ้าขาวม้าที่เราทำเป็นพื้นไว้อยู่แล้วนะคะ ขั้นตอนการทำนี่ไม่ยากเลยค่ะ
พอแล้วค่ะลูก
ตรงนี้ก็คือดอกไม้ค่ะ ดอกไม้พัดของเราค่ะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล
มาดูฝีมือการจับ
พัดนี่ก็ราคายี่สิบ บาท ส่วนผ้าขาวม้านอกจากที่เราจะมาทำเป็นจุดเช็คอินแล้ว
คนจับผ้าสวยมากเลยค่ะ
เราก็มาทำเป็นปูเตะปูโต๊ะจุดลงทะเบียนค่ะ
อุ้ย ฝีมือการจับผ้าค่ะ นี่ค่ะ คนจับผ้าหันหน้ามาดูหน่อยค่ะ
ช่วยกันคนละไม้ละมือเลยค่ะ
สวยมากเลยค่ะ น้องโหน่งสุดหล่อค่ะ
หน่วยงานของเรานี่คืออบต.นนยอนะคะ เพราะว่าขวัญใจอยู่อบต.นนยอนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ วัสดุของเราก็ไม่ยุ่งยากนะคะ จะมีกระด้ง เป็นธีมแบบบ้านๆนะคะ ทำกันคนละไม้ละมือ ใช้เวลาทำก็ประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ เสร็จ นี่ค่ะ เป็นที่นึ่งข้าวเหนียวนะคะ ในราคา ยี่สิบ บาทค่ะ ดอกไม้นี่ก็ดอกไม้ช่อละ ยี่สิบ เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องใช้วัสดุที่มีราคาแพง เป็นราคาที่เบามากเลยค่ะในยุคนี้ เบาดูดีสวยค่ะ นี่ค่ะ จุดเช็คอินน่ารักของเราลองทำดูค่ะ